ยาก
ค่ะ อ่าคุณแพรรี่ค่ะมีอีกคำถามหนึ่งนะคะแต่กิ๊กรู้สึกว่ากิ๊กขอบคุณคุณแพรรี่มากเรื่องคำถามเรื่องเรื่องผีเนี่ยเพราะกิ๊กรู้สึกว่ามันดีมากเลยอะถ้าเราอยู่บ้านแล้วเรากลัวเราก็คือแค่ความสว่างกับเสียงมาเลยเลิกกลัวจริง
เสียงกับแสงผีมันจะกลัวหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ดีมันจะหายไปเลยถ้ามีแสงปุ๊บเนี่ย
ๆโอเค
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนแบบว่าเปิดไฟอยู่แล้วผีมาทันทีถ้าผีจะมาก่อนไฟต้องดับไม่รู้เป็นอะไร ทำไมมึงจะมาทั้งทีมึงให้กูเห็นมึงชัดๆหน่อยไม่ได้เหรอกูขอเห็นมึงชัดๆเลยไม่ได้เหรอมึงมาทั้งแต่ทั้งทั้งที่มีแสงเลยได้ไหม
นี
กูข่อให้เห็นชัดๆเลยทำไมจะมาปุ๊บไฟจะต้องหรี่เตรียมดับมาก่อนแล้ว
ดูดีมากเลยค่ะเป็นอุบายที่ดีมากเอ่อคุณแพรรี่ค่ะแล้วมีเพื่อนๆถามมาว่าโห ถ้าเรามีเรื่องทุกข์มากแล้วก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วทำไงดีคะ
โอ้ ทุกขนาดไหนอาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าทำไมต้องรีบอยากตายอ่ะเพราะวันหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องได้ตายอยู่แล้ว ทำไมต้องรีบอยากที่จะตายเพราะวันหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องตายอยู่แล้วไม่ต้องรีบหรอก ไม่ต้องรีบหรอก แล้วความทุกข์มันก็ไม่ได้ทุกข์มาตั้งแต่เกิดถ้าเรากำทุกข์มาเลยเราออกมาปุ๊บเราร้องไห้ทุกวันก็ว่าไปอย่าง ลืมรอยยิ้มตอนเด็กๆไปแล้วเหรอลืมความสนุกตอนเด็กๆไปแล้วเหรอ ช่วงชีวิตที่ผ่านมาร้องไห้ทุกวันเลยเหรอมีความทุกข์ทุกวันเลยเหรอแล้วความสุขที่เคยมีหายไปไหนถ้าความสุขที่มันเคยมีมันมีได้มันก็สามารถมีอีกได้ ทำไมถึงคิดว่าทุกข์นี้มันจะอยู่ชั่วนิรันดรไปเลยล่ะ ทุกข์นี้เพิ่งเกิดเมื่อไหร่ ถ้าสมมุติว่าเพิ่งเกิดเมื่อเดือนที่แล้วอ้าวแล้วเดือนต่อจากนั้นน่ะก่อนหน้านี้อ่ะทำไมสุขได้อ่ะลืมความสุขพวกนั้นไปแล้วเหรอ ทำไมใจตอนนั้นมีความสุขได้ถ้ามันเคยสุขได้แสดงว่าเดี๋ยวมันก็สุขได้อีกความทุกข์ก็เหมือนกันถ้ามันเพิ่งมาได้เดี๋ยวมันก็ไปได้เหมือนกัน มันแค่นั้นเลยชีวิตคนเรา แล้วก็อย่าไปมองอ่ะหนูว่าจะมี mindset ที่หนูจะรู้สึกว่าหนูจะไม่มีทางที่หนูจะจะหนูไม่ได้ว่าใครนะครับเพราะว่าบางเรื่องมันมันมันมีหลายเหตุผลหลายปัจจัยหลายบริบทและหนูเคารพความรู้สึกนึกคิดของคนทุกคนที่ไม่ว่าจะตัดสินใจยังไงต่อตัวเองแม้หนูจะไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการทำอัตตวินิปาตกรรมเพราะหนูรู้สึกว่าคนถ้ามีกัลยาณมิตรที่ดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีสภาพแวดล้อมที่โอบอุ้มเขาไว้ที่เขารู้สึกว่าเขา เขาอยากอยู่ชีวิตเขาเบิกบานชีวิตเขาผลิบานสวยงามไม่มีใครทุกคนที่อยากจะเลือกวิธีการแบบนั้นฉะนั้นหนูจะไม่ไปตัดสินเขาแต่สำหรับหนูหนูจะรู้สึกว่าหนูจะไม่มีทางคิดที่จะทำแบบนั้นนี่เฉพาะตัวหนูนะเพราะหนูรู้สึกว่าชีวิตเกิดมา ศูนย์เปล่าไม่ใช่คำว่าศูนย์เปล่าที่นี้คือมันมันเป็นเลขศูนย์และมันเปล่าไม่ใช่ว่าศูนย์เปล่าในความหมายว่ามันไร้ค่านะคะคนละความหมายศูนย์เปล่าแบบธรรมะคือศูนย์แล้วก็เปล่า เราเกิดมาด้วยศูนย์ด้วยความศูนย์แล้วก็ความเปล่าเราไม่มีอะไรเลยฉะนั้นเราจะมาเอาแต่โทษตัวเองว่าโอ้ฉันทุกข์ทุกข์ทุกข์เหลือเกินไม่อยากอยู่แล้วทำไมชีวิตฉันมีแต่ทุกข์เกิดมาไม่มีอะไรเลยเสื้อผ้าอันนึงก็ถือก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว เสื้อผ้าชุดหนึ่งที่ใส่อ่ะเงินร้อยบาทในกระเป๋าก็กำไรแล้วไม่ใช่ขาดทุนเพราะเกิดมาจากท้องแม่ไม่ได้กำแบงค์ร้อยออกมาแน่นอน ฉะนั้นทุกอย่างที่มีตอนนี้คือกำไรหมดเลยโลกนี้ก็เป็นกำไรสำหรับเรา เราเกิดมาเพื่อชื่นชมความสวยงามของโลกใบนี้เกิดมาเพื่อใช้ชีวิตให้เต็มที่ อย่าทำให้มันสูญเปล่าสิ ต้นไม้อะกว่ามันจะทิ้งดอกทิ้งใบนะมันต้องทำหน้าที่ของมันได้เต็มที่ ไม่มีต้นไม้ที่มันแบบทำดอกออกมาแล้วมันรู้สึกว่าดอกอันนี้มันไม่สวยเลยรีบทิ้งดอกอันนี้ดีกว่าไม่มีไม่ว่าดอกนั้นจะสวยไม่สวยดอกนั้นจะบานเต็มที่มีแมลงกัดมีแมลงเจาะหรือไม่มีมันจะบานจนเต็มที่แล้วมันจึงจะ โรยไปพร้อมๆกันไม่ว่าดอกอันนั้นจะเป็นดอกที่สวยงามมากไม่มีรอยแมลงแทะหรือมีก็ตาม มันจะต้องบานของมันให้เต็มที่ชีวิตคนก็เหมือนกันบานให้มันเต็มที่ก่อน บานให้มันเต็มที่ก่อนทำไมต้องรีบที่จะโรยอ่ะ <laughs> คนจะรีบไปไหนไม่ต้องรีบค่ะช้าเร็วได้ไปเหมือนกัน ทำให้มันเต็มที่กับธรรมชาติสร้างเราขึ้นมาแล้วอ่ะอย่างน้อยที่สุด ตอบแทนเขาสักนิดเถอะ ให้มันเต็มที่ทำให้มันเต็มที่แล้วถึงเวลาให้ให้มันไปเอง ถึงเวลาให้มันไปเองค่ะ นะอย่าผิดกฎจักรวาล
อืม
นะคะทุกคนอย่าทำผิดกฎจักรวาลนะคะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะคุณแพรรี่ค่ะโหเวลาผ่านไปเร็วมากคุณแพรรี่แบบฟังธรรมะจากคุณแพรรี่แล้วแบบปีติแล้วก็แล้วก็เพลิดเพลินมากๆแล้วก็รู้สึกว่าซึ้งในรสพระธรรมมากๆเลยจริงๆนะคะขออีกสักหนึ่งคำถามนะคะคุณแพรรี่
ได้ค่ะแม่แล้วหนูขออนุญาตด้วยนะครั้งที่แล้วหนูหนูสนทนาธรรมกับแม่แล้วหนูเอาคลิปไปลงนะคะในบ้านฟ้าคนแบบโหคนดูเยอะมากหนูไม่ตัดเลยนะชั่วโมงกว่าๆเต็มๆอ่ะหนูเอาไปลงแล้วเขารู้สึกว่าหนูรู้สึกว่าเนี่ยที่หนูรับวันนี้อีกเพราะหนูรู้สึกว่าหนูจะได้มีโอกาสได้เอาคลิปที่เราคุยกันเต็มๆอย่างเงี้ยไปให้คนบางคนบางทีคนที่เขาตามหนูนะเขาก็เขาก็รอฟังหนูใน part นี้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่หนูมันไม่มีใครชวนหนูคุยเรื่องนี้อ่ะแล้วหนูจะมานั่งคุยธรรมะไปเรื่อยอ่ะมันก็จะ feel แบบพระหน่อยเนาะเพราะพระเจ้าบอกว่าจะแสดงธรรมต้องมีคนเชิญก่อนนะเหมือนพระไม่มีคนเชิญแสดงธรรมเป็นอาบัตินะเป็นพระสงฆ์อ่ะหนูก็จะ feeling นี้เหมือนกันว่าเออถ้ามันมีคนเดี๋ยวได้ชวนเราคุยชวนเรามา part เนี้ยเราก็จะได้แบบ ปัดฝุ่นน่ะถ้าเป็นภาษาคือปัดฝุ่นความวิชาความรู้ประสบการณ์ที่เราแบบมันเกิดขึ้นจากกับชีวิตของเราจากการที่เราศึกษาเราเรียนมาได้มาพูดได้มาบอกต่อให้คนได้แบบเออได้ช่วยกันนำไปคิดต่อหรือไปขบคิดให้ให้มันเป็นเรื่องของจินตามยปัญญา ร่วมกัน
ค่ะ ขอขออนุญาตเป็นบุคคลนั้นได้ไหมคะที่จะขออนุญาตได้เชิญคุณแพรรี่มาให้ธรรมทานแบบนี้เพราะว่าพี่กิ๊กรู้สึกว่าพี่กิ๊กฟังคุณแพรรี่แล้วพี่กิ๊กมีความสุขแล้วเพื่อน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 ๆในกลุ่มทุกคนก็จะแบบมีส่งคอมเมนต์มาเยอะมากเลยค่ะว่าโชคดีมาก
ขอบพระคุณค่ะ
ที่เปิดมาแล้วได้มาฟังคุณแพรรี่เป็นบุญจริงๆที่ได้ฟังอยากให้แบบมีไลฟ์แบบนี้ทุกวันนะคะหรือว่าอยากให้แบบอยากแบบฟังแล้วมีกำลังใจในการจะประพฤติปฏิบัติมากขึ้นซึ่งพี่กิ๊กก็เลยอยากจะขออนุญาตเป็นคนนั้นที่แบบว่าถ้าเกิดคุณแพรรี่มีโอกาสก็อยากจะขอเรียนเชิญนะคะมีเวลาอยากจะเรียนเชิญมาให้มาให้หมดธรรมะแบบนี้นะคะขอบ
ได้ค่ะแม่ได้ค่ะยินดี
ค่ะค่ะแล้วก็คุณแพรรี่ค่ะทีนี้พี่เรียนถามนิดนึงพี่กิ๊กเคยไปเจอคนคนหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาไม่เคยหาความสุขเจอเลยเขาไม่เข้าใจว่าความสุขมันคืออะไร เขารู้สึกว่าเขาเกิดมาเขาก็ต้องทำงานปรารถนาดีกับคนนั้นคนนี้คนนู้นแต่เขาไม่เคยหาความสุขในชีวิตเขาเจอเลยซึ่งพี่รู้สึกว่าบุคคลแบบนี้มีนะในโลกนี้ไม่ได้มีแต่เฉพาะคนที่ไปเจอมาเลยอยากให้คุณแพรรี่แนะนำนิดนึงสำหรับคนที่ รู้สึกว่าตัวเองเกิดมายังไม่เจอความสุขเลยเนี่ยความสุขมันอยู่ที่ไหนมันคืออะไรแล้วเราจะหามันเจอได้ยังไงคะคุณแพรรี่
ความสุขอยู่ในตัวเราไงคะตัวเราอะคือความสุขสำหรับตัวเรา คนอื่นจะเป็นหรือไม่ ก็ได้เขามีติด คนอื่นมีติดที่จะเป็นความสุขหรือไม่เป็นความสุขสำหรับเราก็ได้เรามีติดที่จะเจอหรือไม่เจอความสุขในตัวคนอื่นก็ได้แต่ความสุขที่มีอยู่แน่ๆและเราต้องเจอคือความสุขในตัวของเรา การที่เราได้ตื่นลืมตาขึ้นมาใช้ชีวิตทุกวันนี้มันคือความสุขไหมมันคือความสุข ถ้าเราไม่รู้สึกว่าเราอยากมีความสุขเราจะกินข้าวไปทำไม เรากินข้าวเพราะเราก็อยากให้เราอิ่ม อิ่มแล้วเราก็ไม่ต้องเกิดทุกขเวทนาใช่ไหมครับบำบัดความความเวทนาเก่าไม่ให้เกิดเวทนาเวทนาใหม่นี่แหละมันคือพื้นฐานความสุข ความสุขจริงๆคือการที่เราได้ทำเพื่อตัวเองในเรื่องที่มันเล็กน้อยแม้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเช่นการตื่นนอนลุกไปเข้าห้องน้ำอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนี่คือความสุขความสุขไหมความสุขเพราะเรายังรู้สึกว่าเราอยากให้ชีวิตเรามันดำรงอยู่ มันยังไปต่อแต่เพียงแต่ว่าเราไปตั้งเราไปตั้งหมายแต่เรื่องความสุขเป็นสิ่งที่มันนอกตัวทั้งหมดอ่ะ เราก็ไม่มีทางหาเจอสิเพราะเราไปตั้งความสุขเรื่องว่าต้องได้งานที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราเราถึงจะมีความสุข ต้องได้เงินเดือนในขณะที่เราพอใจเราถึงจะมีความสุขแล้วยิ่งไปตั้งความสุขกับกับคนอื่นน่ะหนูรู้สึกว่ามันยิ่งเป็นอะไรที่มันแบบ โอ้โหมันเป็นความสุขที่มัน มันไม่ไม่โคตรไม่แน่นอนเลยอ่ะมันเป็นความสุขที่มันโคตรจะแปรปรวนปั่นป่วนน่ะมันไม่มีทางได้เลย สุขไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเราไปตั้งความสุขคนอื่นเพราะแม้แต่ตัวเราใจเรายังเปลี่ยนทุกวันน่ะ ตัวเราใจเราเปลี่ยนทุกวันวันนี้เราชอบแบบนี้พรุ่งนี้เราอาจจะชอบแบบนี้ วันนี้เราเป็นแบบนี้พรุ่งนี้เราเป็นแบบโน้นตัวเรายังรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้มีความคิดแบบเดิมเหมือนเดิมในทุกๆวันเราอาจจะอยากหลักลองอยากเปลี่ยนดังนั้นคนอื่นก็เหมือนกันเราไม่มีทางเจอความสุขด้วยการที่เราไปคาดหวังการชื่นชม จากคนอื่น มันไม่มีทางเจอฉะนั้นแทนที่เราจะไปตั้ง mindset เรื่องความสุขจากการที่เราได้เจออะไรแล้วเราถึงจะสุขกลับมาหาตัวเราดีกว่าว่าตัวเราเนี่ยแหละเป็นที่ตั้งแห่งความสุขสำหรับตัวเรา เราคือที่ตั้งแห่งความสุขสำหรับตัวเราอยู่กับตัวเราหนูรู้สึกว่าโอกาสที่เราจะผิดหวังน้อยมากนะคะ น้อยมาก เขาถึงบอกว่ารักตัวเองไม่เจ็บเลยสักวันไอ้คำพูดนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นคำพูดที่ว่าในแง่ที่ว่ามันเป็นการไปรักแบบชู้สาวครอบครองอะไรรักตัวเองคือดูแลตัวเองอะทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเองไม่มีทางเจ็บเลยสักวันนี่แหละคือที่ตั้งของความสุข ถ้าเราดูแลตัวเองอย่างดีพอทำสิ่งดีๆเพื่อตัวเองอย่างดีพอเนี่ยความสุข นี่แหละคือความสุข แล้วคุณภาพชีวิตเรามันก็จะดีดีขึ้นดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องรอให้ใครชื่นชมอ่ะเพราะวันหนึ่งสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองนั่นแหละมันจะมันจะเกิดผลด้วยตัวของมันเองอ่ะ ใครจะชมเราหรือไม่ชมเรื่องของเขาแต่โดยพื้นฐานคือสิ่งที่ทำมันควรเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อตัวเองไม่ใช่ว่าทำเพื่อให้คนอื่นชม เหมือนเราใช้ชีวิตประสบความสำเร็จคนเห็นแต่มุมข้างหน้าเราประสบความสำเร็จและถ้าเรารู้สึกว่าเราจะมีความสุขต่อเมื่อคนอื่นชมอ่ะหนูรู้สึกว่ามันโคตร มันโคตรไม่คุ้มค่า มันโคตรไม่คุ้มค่า ใช่ไหมคะเพราะว่าคนชมเราตกมีเสียงตบมือสมมติเหมือนเราเป็นนักแสดงคนหนึ่งอ่ะเราซ้อมมาเป็นแรมปีนะ เราซ้อมเราซ้อมมาเป็นแรมปีกว่าเราจะได้ขึ้นเวทีไม่ถึงสิบนาทีสมมติบางคนไปแสดงสิบเวทีคนตบมือไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ คนตบมือให้เราไม่ถึงศูนย์นาทีแล้วรู้สึกว่าฉันจะมีความสุขมากเมื่อคนตบมือแค่ไม่ถึงหนึ่งนาที หนูรู้สึกว่ามันเป็นความไม่คุ้มค่าที่จริงความคุ้มคุ้มค่าคืออะไรความคุ้มค่าคือการที่เราได้ฝึกฝนตัวเองการที่เราเอาชนะ ความขี้เกียจในตัวเราได้การที่เรามีวินัยได้การที่เราประสบความสำเร็จและมันจะเป็นความสำเร็จที่จะ รับใช้เราไปอีกอีกนานน่ะ เข้าใจไหมคะแม่
เข้าใจค่ะ
เออมันจะเป็นความสำเร็จที่รับใช้เราไปอีกนะถ้าเราแบบมองอะไรโดยฐานที่ว่ามันเป็นการที่เราทำเพื่อตัวเอง ทำเพื่อตัวเองทำให้ตัวเองและสิ่งที่เราทำนั่นแหละมันจะมันจะเป็นความสุขสำหรับเราไปอีกนาน มันไปอีกนานเอาเหมือนเรื่องรวยอย่างเงี้ยคนจะรู้สึกว่า คนจะรู้สึกว่าฉันอยากรวยรวยยังไงก็ได้ฉันไม่สนเพื่อให้คนชมฉัน แล้วบางคนก็เลือกวิธีการที่ผิดที่จะร่ำรวย คนชมไหมเวลาเราอวดเราโพสต์อวดนู่นนี่นั่นลงในโซเชียลคนชมมีรถหรูคนชมมีบ้านหลังใหญ่คนชมมีเงินหลายล้านคนชมแต่ถ้ามันเป็นการชมมาจากการที่เราไม่ได้มีสัมมาอาชีวะ วันนี้คนชมเราแต่พรุ่งนี้ชีวิตเราไม่เหลืออะไรแล้วนะเพราะบางทีเราอาจจะถูกอายัดเงิน เพราะว่าเราทำสิ่งผิดกฎหมาย อย่าว่าแต่เงินที่เราหามาเลยแม้แต่ชีวิตบางทีเราก็ไม่เหลือแล้วเราก็อาจจะต้องไปอยู่ในเรือนจำ ชีวิตเราพังไปหมดเลยเพื่อแลกกับการที่คนจะได้ชมเราแค่ หนึ่ง status หรือหนึ่งโพสต์ คุ้มไหมคะไม่คุ้ม มันไม่คุ้มนั่นแหละคือความสุขที่ถ้าเรามองโดยฐานว่าเราจะมีความสุขเมื่อเมื่อมันมาจากการที่สิ่งที่เราได้สิ่งอื่นที่มันอยู่นอกตัวเราอะหนูรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่า
อืม
ไม่คุ้มค่า
สุดยอดเลยค่ะคุณแพรรี่คุณแพรรี่ค่ะมีคนบอกว่าอย่าเพิ่งรีบจบกำลังฟังเพลินแต่ว่าอาจจะต้องต้องจบตอนนี้เพราะว่า กวนเวลาคุณแพรรี่มาพอสมควรแต่ว่าก่อนจากลาพี่กิ๊กขออนุญาตอีกหนึ่งคำถามในคำถามสุดท้ายจริงๆเลยค่ะคำถามนี้บอกว่าหนูทำบุญกับคนไม่ขึ้นทำยังไงดีคะทำคุณกับคนไม่ขึ้น
ทำบุญกับคน หนูขอคำถามอีกทีค่ะ
หนูทำไมหนูทำคุณทำคุณกับคนไม่ขึ้นคะ
เราเราวัดเรื่องบุญจากอะไรคะ เราวัดเรื่องบุญจากอะไร เราวัดเรื่องบุญจากการที่เราถ้าเราทำอะไรให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วเขาต้องตอบแทนแบบที่เราอยากให้หนูรู้สึกว่านั้นไม่ใช่การทำบุญนั่นคือการค้ากำไร นั่นคือการลงทุนน่ะคุณไม่ได้ทำบุญค่ะคุณลงทุน มันคือการลงทุนเพราะว่าถ้าคุณทำบุญก็คือ จิตคุณต้องให้แบบให้เปล่า อันนั้นคือการทำบุญ คุณต้องแยกนะคะแต่ถ้าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณคาดหวังว่าคนคนนั้นจะต้องตอบแทนคุณในลักษณะที่คุณพึงพอใจอ่ะ อันนั้นหนูไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการทำบุญมันเป็นเรื่องของการลงทุนคุณกำลังลงทุนอยู่ ให้ไปเพื่อคาดหวังนั่นคือการลงทุนคือคุณคือลงทุนฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากมีความรู้สึกแบบนี้หรือคุณไม่อยากมาอยู่ในจุดนี้แม้มันจะเป็นเรื่องของการลงทุนก็ตามที่คุณเข้าใจผิดว่าเป็นการทำบุญก่อนให้คุณต้องเลือกก่อน อาจารย์พยอมมาชอบพูดพุทธพจน์อันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสก็คือวิปปัจจยทานังสุขตัปปสัทถังการเลือกให้เป็นสิ่งที่พระสุคตสรรเสริญฉะนั้นเวลาคุณจะทำความดีกับใครหรือให้อะไรกับใครคุณต้องให้ในลักษณะที่คุณจะรู้สึกว่าเมื่อมันเกิด สิ่งที่ไม่พึงใจกับคุณและคุณจะไม่เสียดายและคุณจะไม่อะไรอาวรณ์ เช่นให้ของกับใครสักคนหนึ่งควรให้ในใน ในปริมาณที่คุณรู้สึกเออเหมือนสมมติสมมติเหมือนเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกันการให้สิ่งของต้องให้ในลักษณะที่คุณให้แล้วคุณรู้สึกว่าวันหนึ่งต่อให้เขาไม่ตอบแทนคุณคุณก็ไม่เสียดาย ไม่ใช่ว่าให้เนี่ยให้เยอะมากจนคาดหวังเนี่ยที่ฉันให้เยอะแบบนี้เพราะว่าฉันหวังไงว่าวันหนึ่งเธอต้องดีกับฉันฉันก็เลยให้เธอไปหมด แล้วสุดท้ายมันไม่ได้เป็นยังไงเหมือนวิมานหนามไง ก็คิดว่าจะตอบแทนเลี้ยงดูอย่างดีอะไรอย่างนี้คิดว่าจะได้อะไรบ้างสุดท้ายไม่ได้มันคือการลงทุนมันไม่ใช่การทำบุญ ฉะนั้นคุณต้องเลือกก่อนเวลาคุณจะให้อะไรกับใครแล้วเลือกคนน่ะสำคัญที่สุดเลย เมตตาคุณก็ต้องดูคนว่าคนนี้คุณควรเกื้อกูลเขาแค่ไหนเท่าไหร่อย่างไร ถ้าคุณให้ครั้งที่หนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าคนแบบนี้ไม่คนแบบนี้เมตตาด้วยไม่ได้คนแบบนี้ให้แล้วเขา เขาเขาไม่ปฏิบัติเขาไม่ปฏิบัติต่อ ต่อต่อความจริงใจของคุณอย่างที่ที่เขาควรปฏิบัติคุณก็แค่เลิกให้เลิกจริงใจซึ่งคุณไม่ต้องมานั่งรู้สึกผิด คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งรู้สึกผิด แล้วคุณก็ได้ไม่ต้องมาพูดเรื่องทำบุญกับคนไม่ขึ้นเพราะคุณไม่เลือกทำคุณหว่านข้าวเหมือนพระเจ้าบอกอ่ะการให้ทานมันเหมือนกันคุณหว่านข้าวอ่ะก่อนที่คุณจะหว่านข้าวคุณต้องไปเลือกนาก่อน นาบางนา น้ำก็ไม่มีดินก็แห้งหญ้าคาก็เต็มไปหมดคุณยังไม่ทันละคุณหว่านข้าวไปแล้วแล้วคุณหวังว่าข้าวมันจะขึ้นดีเหมือนกันหมดทุกนาคุณไม่เลือกนามันเป็นความผิดคุณไม่ใช่ความผิดนา คุณปลูกข้าวคุณต้องเลือกนา คุณให้ทานคุณทำดีคุณต้องเลือกคน คุณต้องเลือกคนก่อนค่ะ ว่าคนประเภทนี้แบบนี้คุณควรช่วยเหลือเขาได้แค่ไหนอย่างไรและคุณจะได้ไม่ต้องมารู้สึกผิดเรื่องของการทำบุญกับคนไม่ขึ้นนะคะอย่าโทษคนค่ะโทษตัวเองค่ะ
สาธุสาธุค่ะคุณแพรรี่หูขอบคุณคุณแพรรี่มากนะคะเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนิดๆที่ผ่านไปเร็วเร็วมากเลยยังไงก็ขอบพระคุณคุณแพรรี่สำหรับความเมตตาที่มอบให้กับพวกเราด้วยนะคะหากมีโอกาส